อืมนะ นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้นักข่าวบ้านนอกพามาลุยตลาดหลังจากที่ มีข่าวมีข่าว นะครับในตลาดติดโควิดนะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับก็ นู่นนะครับในซอยแต่ผู้คนผู้คนก็จะหาย โห อยากได้แว่นนะ นะครับ ผู้คนก็จะเบาบางเลย นะครับ วันนี้ลูกพับ ลูกท้อ นะครับวันนี้ก็ลุยตลาดเช้า อืม ครับ เอาไหนไม่กลัวโควิดไหนได้ข่าวว่าในตลาดติดโควิดกลัวไหม
ไม่มีครับตอนนี้ครับโล่งครับ
ปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยครับผมสวมหน้ากากครับ
นะครับเนี่ยก็คือผู้ไปใช้เขาบอกให้สวมหน้ากากป้องกัน นะครับดูแล นะครับนี่ก็คือ นะครับมาลุยตลาดกันเลยวันนี้ นะ นะครับลุยกันสดๆเลยนะครับนี่ นะครับของแท้นะครับนักข่าวบ้านนอก นะครับ มาจริง นะครับลงพื้นที่จริงนะครับ ข่าวชัดลงพื้นที่จริง ไม่ทิ้งประชาชน นะครับนี่คือ ซอย ศาลเจ้า นะครับพระก็มาบิณฑบาต คนก็มา มาทำบุญ นะครับ แล้วก็จะออกไปทางนี้ นะครับ นี่คือบรรยากาศ ตอนเช้าก็จะ เนี่ยก็จะปิด นะซอยนี้ นะเขาเรียกว่า จะปิดซอยหนึ่งนะครับซอยอ่า นู้นนะครับตรงนี้ห้ามตรงนี้ตอนนี้จะปิดนะครับ นี่ครับซอยที่มีการระบาด นะครับ จะปิดหนึ่งซอย นะครับซอยนี้ก็จะไม่ปิดนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ใกล้กันแต่น่าจะมีผลหรือเปล่านะครับ ก็ วันนี้ผมลงพื้นที่มาให้ดูกันชัดๆเลยว่าใครไม่มาผมมาเอง นะครับนักข่าวบ้านนอกมาเอง นะครับนี่ก็คือ ช่วงเช้านะครับที่ ตลาดสดเทศบาลเมืองปากช่อง อืม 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 ตอนนี้ก็ โอ้ซอยนี้ก็จะเงียบไปเลย นะครับโอ้ตรงนี้ก็จะออกตรงวงเวียนหอนาฬิกา ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยก นะครับ ตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็จะมานั่งกระเติ้งมึงอยู่ นะครับด้านหลังแล้วก็จะเป็นซอยนู้นนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ ซอยนี้ก็จะเงียบไปเลย นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ รู้สึกตลาดจะค่อนข้างจะเงียบเลยวันนี้ นะครับก็ยังไงก็ขอให้ พี่น้องชาวปากช่องปลอดภัยกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็ค้าขายกันตามปกติ นะครับ แต่ว่า เงียบสนั่นตาเลย นะครับนี่เลย ต้องคันนี้นะครับขายดีนี่รถพุ่มพวงนี่นะครับ ครับ นะครับเงียบหมดเลยซอยนู้นทั้งซอยก็เงียบหมดเลยนะครับตอนนี้ นี่คือบรรยากาศสด นะครับจริงๆที่ตลาดสดเทศบาลเมืองปากช่อง นะครับที่นักข่าวบ้านนอกได้ลงพื้นที่มานะครับ ให้เห็นว่าเอ้ย เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ นะครับ ลงพื้นที่กันให้เห็นไปเลย นะครับ พื้นที่ไหนมีโควิด นักข่าวบ้านนอกลุยเองนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงพบกันนะครับในช่วง ต่อไปนะครับ